สิบนิ้วบังคมพระนมกราบไหว้ตันเต่าพระทวีแม่นางธรณีเจ้าพ่อเป็นลาสิบนิ้วกาไว้ พญานาคนาคาเบิกนาใบตาเทวาตุกมูกาโกตะไว้ตุกเตียนมากปรูเทวาตุกมู มารรับด้วยนาคาโกรัตนาจะโกตีตั้งเชียนชัดรงมัดเลเป็นแจโกตีตั้งสถาน บ้านรันเกียจนเต่าเทวาโปรดมาอินดูกาโคตีนางที่ตั้งบัดจอยอุบัติจังเลย วินาศวินายกหัดตั้งตั้งนอบอภิวาทน้อมคุณพระบาทพระสารากุงจักมีลักษณะ เป็นรายรูปสัตว์ต่างๆกันนาวาโลกุดนกล่าวพระปิญเจ้าวินัยธรรมนำสัตว์ปัจจุบัน พระสัมพันธ์อันวิสัยปัญจมาตั้งหาตัวมีโยทั่วทุกเด่นจอยคุ้งมัดสัตว์น้อยย่อยอยู่ในองค์ทองสงสาร จะกล่าวประถมเจ้าบาปแต่ก่อนการมาเรกตั้งเป็นดินดานพรมลงมาเสวยก่อนกระมวลดินสิบอกองค์ลงมาก่อน ที่เรร่อนทุกท่านทินเสวยตอนกระมวลดินมีรสกลิ่นนาโอชาหอมหวานปานกันทักสะกอน หอมกาจรตัวทิศาปานรสนาโอชาหอขึ้นมาเต็มตารีวันดังน้ำตาลทราย เต็มเรียงรายในธรณียาไม่หาไม่มีธรณีเลียนเตียนไปมาเรกมาพรหมที่พระองค์ลงมาไม่ไม่ ต่างคนต่างเป็นย่อยไม่มีใครลำดับความเราจึงลำดับให้ผู้ย่อยลำดับไว้ให้ชอบตามเพื่อระหับระดับความ ตามพิจอบข้อคดีเท่าเทวันแบ่งปันนายเจ้ากรุงพาลีเป็นปาลัดจัดมูลนายสมมุตินายพระภูมิมา เป็นปายาเกตันตั้งเลยบริถือไว้เป็นนายทำจดหมายตรวจบัญชีมหาลาภเยี่ยวจัน ตุลาการท่านกติมาเจยอยู่ในที่จำราความตามความผิดท่านนั้นอยู่รักษาเล่าชานาปานุงดวงเกตแควนเน้นนงดวง มิได้ลวงมาเกินลำท่านนั้นอยู่ขอบเขตกันรักษาปัตตภี ก็นั่งแล้วแต่พรหมมาได้เจ้ายายอดนารียาไม่หาไม่มี ยอดเทวีทั้งแปดต้นแปดนางสร้างกุศลกว่ารักษาตรุจาตรีนางนั่งเจอกองกาได้รักษาในวารีเจอทั้งกรณี รักษาที่แผ่นดินด้านแม่นางโภควดีและนางนงเยาว์ รักษาเทือกเขาแนวเนาสถานสัจจมานางนงคราญ รักษาตันทาวิรุณกตัน สาพุนตันทาวิรุณกแม่สัจจมาแม่น้ำตก รักษาเจ็ดแม่น้ำแก้ว สี่คืออนิลในโลกแดนดินรวมเป็นนางยมรักษาไว้ 10 นิ้วก็จะไหว้แม่เวสราตรีกับแม่ศรีรัตนา นวลนางทั้งแปดเที่ยวต้องรักษาทั่วภพแหลงและพยาบาลกันไป คุมพุทธป่วยไป 10 นิ้วก็จะไหว้พระอิศวรนารายณ์ เทวาภพไตร ข้าขอแต่งสารประการเป็นใหญ่ ระหับป่วยไป แต่พระปริตรคาถาท่านได้สั่งสอนแต่ก่อนเล่ามา ข้าท่านแต่งไว้ได้เป็นมงคล ข้าขอเจริญผลกับฝูงชนทั่วโลกา พระภูมิเจ้าที่บ้านเจ้าที่เรือน ผีภูตนางมายาคุ้มกันท้าวยักขา ผีเสือน้ำและหางงู คนธรรพ์และขี้หนอน เพชรยาทอนถ้วนทุกหมู่ สุเทราจะรุ่งรู้ พระภูมิเจ้าท้าวนาคาเชิญท่านมาฟังธรรม ด้วยพระปริตรและคาถา ศัตรูร้ายอหิงสาจงอย่าได้มามีเบียน เดชะคุณพระสงฆ์ดำรงพระวินัย ก็เดชะพระสงฆ์ดำรงพระวินัย เทวาภพไตรช่วยคุ้มภัยรักษา เตปิตัง สัพพะพยัญชนะสัมปันนัง ปริปุญจันตุ จะ มหาเทวดา เครื่องสักการะวันนี้เลยอาจจะมารับมาแล้วถึงปากเนี่ยก็ 10 นิ้วข้าไหว้เทวาตันตายทุกถ้วนราศี พระอินทร์พระพรหมยมยักษ์จักรีหัสไนยไสยศรี พระอิศวรมหานารายณ์ แม่นางอุมา โภควันดิภาษามังรังสี อมาเลิศเจิดฉายสุดอาณาราตรี พระภูมิพระพายพลังจันทร์ตำตาย ท้าวรัตเวสสุวรรณโรพิษโรจอประกอบทุกงาน เชิญท้าวเทวัญโปรดมาเอ็นดู ข้าน้อยขอพรพระสถาสาตำกันวันนี้ ให้ท้าวเทวาคุ้มภัยรักษา เพชรชำระมีปริปุญจันตุ จะ มหาพรหมา พระภูมิมาคือเจ้าก็นอก็เจอน้อง พระภูมิมาคือเจ้ากรุงพาลี ได้ปกครองที่นาสาเทวาหิมพานต์ถือไม้เท้าทอง ยกมือขึ้นปองกล่าวตัวปรับไตรไปเห็นฝูงคนทำการสิ่งใดจึงโกรธดังไฟคิดร้ายโตตาตาหัก ผู้ใดบูชาเต็มใจตรงว่าข้าข้าให้ความโกรธารารื่นเชื่อใจ วันนี้ลูกหลานคิดถึงเงินทาน ผู้มีฤทธิ์เอกและเสด็จว่าเทวารับเครื่องบูชายาสังเวย เตปิตัง สัพพะพยัญชนะสัมปันนัง ปริปุญจันตุ จะ มหาภูมา ว่าข้าขอเชิญแม่ผู้ดำเนินอยู่เหนือเกศนางนาฏชายาแม่บุปผามาลี คือนางธรณีแม่ศรีโสภา โอวาทจาตานารักนาชมบรรดุปกรณ์ประวัติลักษณะรับนับรับตั้งแต่แสนบาทมารยานุดมเข้าเกตเนตรนม สมตบกับกายแก้วแหวนมณีเนตรเนตรคือตาสายมโนสุจริต ไม่เกตาตายโทโสหาไม่ ไม่ขึ้นโกยใครมนุษย์และสรรพสัตว์อยู่ในแผ่นดิน ใต้โมโกใส่ไม่ครึ่งไม่กดลงโทษกับใครผู้หนึ่งผู้ใดในพื้นพสุธา วันนี้วันดีขอเชิญเทวีแม่ทรงยาตรา ข้าวตอกดอกไม้แต่งไว้บูชา ข้าวเหล้าปูปลาแต่งมาขอบความของคาวของหวานทุกสิ่งทุกประการ ข้าแต่งเครื่องสาโพนางคงคาเจ้าข้าเอ๋ย ข้าวพองมีสีกว่าสตรีทั้งหลายทรงเครื่องอาภรณ์ เมื่อวานบรรณาราชมีสียประดับด้วยมุกดาทรงเครื่องแล้วแสตาแต่ไตรรำสังขยาบูชายาสังเวยเนมิตังสัมปญาณสัมปนังปริปุจจตุ จะมหานาคา บูจงบูชาลูกหลาน คิดถึงมีจิตใจตั้งง่ายในวันนี้ ก็มารับมา กระดกได้เลย โอเค ถูกต้องนะ จุดไฟให้ควันจางควันมา เมื่อท่านเสวยเสร็จแล้ว สุริยันกัดแคล้วไปสู่สถาน ไปสู่สำนักที่พักของท่าน อ้อมครอบจักรวาล ดังคำสัญญา ขอลาภขอพรเงินทองเสื้อผ้า ขอให้เจ้าเรือนมีคู่มีมา มีคนมีค่า ให้กระดิษเรือไร ขอให้เจ้าเรือนอย่าได้มีความเจ็บ อย่าได้มีความไข้ ศัตรูหมู่ร้ายขับไล่ออกไป ขอให้เจ้าเรือนสวัสดีมีชัย ให้มีเงินมีทอง สะพัดดูข้าวของนางนอง วัฒนาวาปลูกรีปลูกและปักเสา เจริญวัฒนาที่นี้เจ้าเรือนอายุสามปัง ทั้งน้องบ่าวบริวารลูกหลานเหลนเหลอ สาธุชนจะขอร้องสรรเสริญโชติชัยมังคลัง ภวันตุ เต.